สภาพตัวยอยแปดทิศนะครับ เนี่ยเพลาจะหลุดแล้วนะครับ ยอยกากบาทแตกออกมาข้างนอกแล้ว สำหรับเพลากลาง Jeep ZJ คันนี้นะครับ หมดสภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปต่อยังไงนะครับ ใช้รถก็ดูแลกันหน่อยนะครับ มีเสียงอะไรผิดปกติก็ ปรึกษาช่างปรึกษาอู่ ที่ใกล้เคียงนะครับ หรือที่ท่านทำรถประจำนะครับ ไม่งั้นปัญหาบานปลายก็จากเสียน้อยก็จะเสียยาก โทษทีเสียน้อยเสียมากเสียยากจะเสียง่าย เสียทีอาจจะแพงนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ งาน service จากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ เปลี่ยนหัวเพลา Jeep ZJ นะครับ แล้วก็ ตัวยอยเพลากลางนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวไปจัดการกันนะครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ถอดมาเรียบร้อยนะครับ เพลากลางหน้า ZJ นะครับ งานซ่อมจากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ชำรุดไปเรียบร้อยนะครับ แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ นะครับ แล้วก็ยอยตาเหลือกหรือยอยแปดทิศนะครับ รถเคยเปลี่ยนยอยมาแล้วนะครับ แต่เปลี่ยนตัวเดียวตัวนี้ไม่เปลี่ยน หรืออะไรสักอย่าง นะครับ มันคนละยี่ห้อ ไอ จี เอ็ม บี แล้วนะครับ ส่วนด้านนี้นะอันนี้เปลี่ยนยกหัวแน่นอนนะครับ เปลี่ยนของใหม่นะครับ หมดสภาพไม่ต้องสืบนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปจัดการกันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ซ่อม service เพลากลางหน้า Jeep ZJ นะครับ งานซ่อมจากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนหัวเพลาใหม่เรียบร้อยนะครับ หัวเพลากลาง Jeep ZJ นะครับ เป็นของใหม่ ใส่จระบีเรียบร้อยนะครับ สภาพของเก่า ส่วนด้านหลังก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันนะครับ งานถอดประกอบซ่อมเพลา Jeep ZJ จากร้านเราบ้าน Jeep จรัญสามสิบเจ็ดนะครับ เพลากลาง Jeep ZJ นะครับ เป็นเพลาแต่งนะครับ สามารถสไลด์ได้ตามความสูงของรถนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนหัวเพลา Jeep ZJ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่จาระบีหัวเพลาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยอยแปดทิศครับ เปลี่ยนยอยเพลากลางสองสองตัวเรียบร้อยนะครับ ก็จบนะครับสำหรับเรื่องของการเปลี่ยน หัวเพลานะครับ หัวเพลากลางหน้า ZJ นะครับ แล้วก็ยอยเพลากลางนะครับ เรียบร้อยนะครับ